สวัสดีค่ะ มาพบกับ Mika ทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ของชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวธาตุน้ำคือราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะ ประจำเดือนเมษายน 2566 นะคะ เรามาอัปเดตสถานการณ์ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันหน่อยนะ ไพ่ใบแรกนะคะ Page of Wands เริ่มรักเขามากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ต้องการให้ความสัมพันธ์เนี้ยลงตัวนะ 7 เหรียญ ทบทวนความสัมพันธ์อยู่นะคะ 7 ไม้ค่อนข้างวุ่นวายเนาะ The Star The Chariot 6 ดาบนะคะ 5 ดาบ เครียดอยู่นะคะ ในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเครียดเลยทีเดียว 4 เหรียญ Judgment และ 2 ถ้วยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะ ที่อยู่ในสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในตอนนี้นะคะ ก็บอกเลยว่าไพ่พลังงานของคุณคือ Page of Wands นะ คุณอยากให้ความรักความสัมพันธ์กลับมามั่นคงอ่ะ คุณถามหาความชัดเจน คุณถามหาความมั่นคงจากเขานะ คุณเริ่มรักเขามากขึ้นเรื่อยๆ จนมันไม่สามารถที่จะถอนตัวออกได้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองรู้สึกว่า อยากถามหาความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนจริงๆให้กับตัวเองอ่ะ 7 เหรียญเข้ามาคุณคิดทบทวนนะวุ่นวายใจนะคะ ในช่วงนี้ไม่รู้ว่าอยู่ต่อหรือพอแค่นี้ดีหรือว่าอ๋อจะไปต่อแล้วมันจะไปต่อได้ยังไง มันเหมือนกับหนทางมันตันอ่ะ มันเหมือนกับว่าตัวคุณเองต้องการตัวช่วยนะ ในตอนนี้ รู้สึกไม่มั่นคง รู้สึกไม่ปลอดภัย รู้สึกว่า มันไม่ราบรื่นนะคะเหมือนกำลังคิดอยู่ว่าจะเอายังไงจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ดีไหมนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า มันมีปัญหากัน ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ย รู้สึกว่ามันจะมีปัญหากัน เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเหมือนคุณก็ระแคะระคายถึง ใครอีกคนนึงของเขาอ่ะ เหมือนมันเริ่มได้กลิ่นแบ่งๆแล้ว เริ่มรู้ระแคะระคายแล้ว หรือว่ารู้แล้วด้วยซ้ำนะคะ ว่าที่มันไม่ชัดเจนที่มันอึมครึมเนี่ยมาเพราะว่า เขามีใครอีกคนนึงนั่นเองนะ มีคู่แข่งเข้ามาในความสัมพันธ์ The Star แต่อีกใจนึงนะคะ คุณก็ยังอยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไว้นะ มันเหมือนกับ ใจนึงก็เบื่ออยาก move on ใจนึงก็อยากอยู่ เพราะว่าอะไร เพราะว่ารักเขาอะยังไงแล้วเขาก็ตอบโจทย์คุณในทุกด้านนะ ในด้านสเปค หรือว่า มันเป็นอะไรที่มันลงตัวที่คุณรักเขาไปแล้วอะค่ะ มันไม่สามารถที่จะถอนตัวได้ง่ายๆอะนะ The Star ยังหมายถึงในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีคนเข้ามาชอบคุณ อาจจะมีคนเข้ามาอยากทำความรู้จักคุณนะ เพราะเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองมีเสน่ห์มีออร่านะคะ ในช่วงเดือนนี้สงกรานต์นี้นะ The Chariot เข้ามานะคะ เป็นช่วงเวลาที่งานเข้างานเยอะก็เป็นไปได้นะสำหรับตัวคุณนะคะ ชาวธาตุน้ำ งานเยอะจนไม่มีเวลาให้กับคนรัก หรือเป็นช่วงเวลาที่คนรักไม่มีเวลาให้กับคุณนะทำให้ความรักความสัมพันธ์มันอึมครึมไม่ชัดเจนกว่าเดิม แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ห่างๆกันไม่ค่อยได้เจอกัน ในความรู้สึกคุณตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณอ้างว้าง คุณเหงา คุณรู้สึกว่าเขาทอดทิ้งคุณ คุณรู้สึกว่าเขาไม่ให้ความสัมพันธ์สำคัญกับคุณ จนตัวคุณเองรู้สึกว่าคุณไม่มีค่า คุณด้อยค่านะ คุณน้อยใจนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าพลังงานของ6ดาบเข้ามานะ อยากจะ move on อยากจะเดินหนีออกไปจากความสัมพันธ์ เหมือนในช่วงที่เขาไม่มา ช่วงที่เขาไม่อยู่ คุณเข้มแข็งขึ้น คุณตั้งใจที่จะ move on จากความสัมพันธ์นี้ ตั้งใจที่จะเลิกราไปเลยนะคะ เหมือนกับคุณใช้ความเด็ดเดี่ยวของตัวคุณเองนะ ที่จะ พาตัวเองออกไปจากความสัมพันธ์นี้นะคะ 5ดาบก็บอกเลยว่าไม่ได้ง่าย ยังคงแบบ ต้องเผชิญกับปัญหาอยู่นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าเขาติดต่อกลับมา คุณก็ใจอ่อนนะคะ เพราะมีพลังงานของ2ถ้วยรออยู่แล้วนะ 5ดาบก็มองว่าคุณยังหนีปัญหานี้ไม่พ้นน่ะ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วนะคะ ยังคงวนเวียนอยู่กับความสัมพันธ์แบบนี้เนาะ ยังคงมีปัญหา มีประเด็น ยังคงมีเรื่องให้ถกเถียง ยังมีเรื่องให้ทะเลาะกันระหว่างคุณกับเขา แต่ยังไงนะคะ บอกเลยว่าอาจจะเป็นในหลายๆคู่นะ ในหลายๆชาวธาตุน้ำในหลายๆคนนะคะ อาจจะบอกเลิกกับเขาไปแล้วก็ได้นะ เพียงแต่ว่าเมื่อเขา return กลับมา เมื่อเขาติดต่อมา คุณก็ใจอ่อน คุณก็ return คืนดีนะคะ ถ้าเขาติดต่อกลับมา แต่อย่างน้อยแล้วเนาะ ในช่วงเวลาหนึ่งคุณก็เข้มแข็งอะ เข้มแข็งที่สามารถที่จะพาตัวเองออกไปได้อะ แต่ก็อย่างว่าล่ะค่ะ ด้วยความที่คุณรักเขาอะ มันจะตัดใจยากเนาะ มันไม่สามารถที่จะตัดใจได้อย่างปัจจุบันทันด่วนนะ เพราะยังไงแล้วนะคะ 4เหรียญน่ะ ขึ้นมา2ทางนะ อีกทางหนึ่งคุณก็เริ่มรักตัวเองมากขึ้น คุณเริ่มให้ความสำคัญกับตัวเองมากขึ้นนะ อีกในหนึ่งก็เหมือนกับว่าคุณหวงแหนเขามากขึ้นกว่าเดิม คุณรู้สึกหึง รู้สึกหวงเขา รู้สึกต้องการให้เขาอยู่ใกล้ๆ รู้สึกต้องการให้เขาอยู่กับคุณเท่านั้น ไม่อยากให้เขาไปมีใครนะ อยากให้เขาชัดเจนกับคุณคนเดียว เพราะจัดเมนต์ขึ้นมานะคะ อยากให้เขาฟันธงมาเลยว่าเลือกคุณ อยากให้เขาอยู่กับคุณ อยากให้เขามาเป็นคนรักของคุณคนเดียว ก็บอกเลยว่า เดี๋ยวต้องดูพลังงานของเขาก่อนนะ เพราะมองแล้วมันค่อนข้างที่จะยากเนาะ เพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์แบบเรื้อรัง มันเป็นความไม่ชัดเจนที่เขาต้องการให้มันเป็นแบบนี้ เขาต้องการที่จะมีไว้ทั้งสองทางนะ ถ้า Mika มองจากพลังงานหน้าไพ่นะคะ สองถ้วยอย่างที่ Mika บอกเลยว่าสุดท้ายแล้วไปไม่รอดค่ะ กลับมา return คืนดีนะ กลับมาสานความสัมพันธ์กันใหม่ พอเขากลับมาคุณก็ดีใจ เขากลับมาคุณก็ให้โอกาสเขาอยู่ดีนะ ค่ะ ยังไงแล้วเนาะชาวธาตุน้ำก็บอกเลยว่า คุณเข้มแข็งแหละ แต่ว่ามันก็ยังใจอ่อนนะเพราะด้วยพลังงานของคุณแล้วคุณเป็นคนใจอ่อนนะ คุณเป็นคนที่ แข็งนอกอ่อนในนะคะ เป็นคนที่ปากร้ายใจดีนะยังไงแล้วคุณก็ให้โอกาสเขามองแล้วนะคะ จากหน้าไพ่เนาะ โอเคค่ะ เรามาดูพลังงานของเขานะคะ พลังงานของเขา คนที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนี้ไม่ชัดเจนนะ เขามีพลังงานเป็นยังไงบ้างคะในตอนนี้นะ เขาคิดยังไง เขาจะไปต่อยังไงกับความสัมพันธ์นี้เนาะ ไพ่ใบแรกนะคะ สามถ้วยก็บอกเลยว่าเขาชัดเจนมาก ในเรื่องการเก็บไว้ทั้งสองคน ในเรื่องที่จะให้ความสัมพันธ์มันดำเนินแบบนี้ต่อไป แบบ third party แบบมีบุคคล3คนอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ Wheel of Fortune พลังงานมันจะหมุนเวียนไปหมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ ก็บอกเลยว่าในพลังงานที่หมุนเวียนเปลี่ยนไปเนี่ยมันมีทั้งเรื่องดีเรื่องร้ายนะ ผ่านพ้นปนเปกันไปนะคะ แต่ก็บอกเลยทุกสิ่งทุกอย่างเป็นประสบการณ์ทำให้ได้เรียนรู้นะ Nine of Wands เขาอยู่ในจุดอยู่ในตำแหน่งที่เขาไม่ต้องทำอะไรมากอ่ะ เขาอยู่เฉยๆนะ เพราะเขารู้ว่าคุณยังไงแล้วคุณก็ให้อภัยเขายังไงแล้วคุณก็รักเขา แล้วเขาก็รู้ว่า เขาไม่ต้องทำอะไรมากไปกว่านี้คุณรอเขาได้ คุณรับเขาได้10ถ้วยพลังงานของเขาค่อนข้างชัดเจนนะว่าเขากับใครอีกคนนึงก็ค่อนข้างที่จะมั่นคงชัดเจนลงตัวนะคะ เพียงแต่ว่า คุณทำใจไม่ได้คุณ move on ออกมาไม่ได้อะ ส่วนเขาอ่ะเขาอยู่ในจุดที่เขานิ่งเขาไม่ต้องทำอะไรมากแล้วเขาอยู่ในจุดที่แค่รอนะ3ไม้นะคะ ก็บอกเลยว่า เขาแค่รอหาโอกาสที่จะมาหาคุณเขาแค่รอเวลานะ10ดาบเขาก็เครียดเหมือนกันนะคะ กับสิ่งที่เป็นอยู่บางครั้งบางทีมันก็กดดันเขาเหมือนกันนะ เพราะว่าเขาก็ตัดใจเลือกใครไม่ได้เหมือนกันนะคะ เขาต้องการมีไว้ทั้งสองคนนะ Nine of Pentacles ก็บอกเลยค่ะ เขายังรักคุณ เขาต้องการมีคุณไว้ในความสัมพันธ์นะ10เหรียญ ยังไงแล้ว เขาเลือกไม่ได้หรอกค่ะ เขาตัดใครอีกคนหนึ่งไม่ได้เช่นกัน เพราะว่าเหมือนเขาแบบเป็นความสัมพันธ์ที่มัน commitment แล้วอะเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีมาก่อนคุณ เป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงชัดเจนลงตัวไปแล้วนะคะ ไม่สามารถจะเลิกลากันได้ง่ายๆนะ ทุกสิ่งทุกอย่าง Mika มองว่าขึ้นอยู่กับคุณนะคะ เก้าไม้เก้าไม้ก็ขึ้นมาตอกย้ำนะว่า อะไรที่มันเคยมีปัญหากันก็จะมีปัญหากันแบบเรื่องเดิมๆเรื่องซ้ำๆเรื่องของการไม่มีเวลาให้เรื่องของการ งองแงเรื่องของการที่แบบไม่ค่อยใส่ใจกันนะ มันก็จะเป็นปัญหาเดิมๆอะค่ะ2เหรียญยังขึ้นมาตอกย้ำนะว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาก็เป็น infinity นะ ไม่สามารถที่จะตัดขาดกันได้แบบจริงจังนะคะ ยังคงวนเวียนอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้นะ รักๆเลิกๆนะคะ เบื่อเบื่ออยากอยากก็ยังคงวนเวียนอยู่กันอย่างนี้นะคะ ไม่สามารถจะตัดใครได้เลย เขาตัดใครอีกคนไม่ได้ เขาก็ตัดคุณไม่ได้เหมือนกัน คุณก็ตัดเขาไม่ได้เหมือนกันนะ สุดท้ายแล้วก็ยังคงวนเวียนอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ สุดท้ายแล้วคุณก็ยังวนเวียนอยู่ในความสัมพันธ์แบบไม่ชัดเจนอย่างนี้นะคะ ซึ่งมันยังไม่ถึงขั้น ยังไม่ถึงเวลาที่จะ move on ยังไม่ถึงเวลาที่จะ แยกย้ายกันเนาะ เรามาดูกันนะคะว่า เขารักคุณไหมนะ เขารักคุณไหมนะคะ ในตอนนี้ The Devil เขาหลงคุณนะ เขาหลงเสน่ห์ในตัวคุณ เขา ชอบในเรื่อง 18 บวกนะคะ เขาหลงเสน่ห์ในตัวตนของคุณ เขาอยากอยู่ใกล้ๆคุณ เขาอยากมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งของคุณนะ The Moon แต่เขาก็มองว่า ตัวคุณเองอ่ะเป็นคนอ่อนไหว เป็นคนคิดมาก เป็นคนขี้ระแวงนะ ในข้อนี้เขาก็รู้สึกได้อยู่นะคะ King of Cup เขารักคุณ เขาอยากมีคุณอยู่ในความสัมพันธ์นะ ยังไงแล้วนะคะ เขาก็อยู่ใน เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างอะอยู่ในกำมือของเขาอะ คุณเรียกร้องหาความชัดเจนอะ คุณก็ได้ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้แหละค่ะ ชัดเจนสุดแล้ว เพราะเขาไม่สามารถจะทำอะไรได้มากไปกว่านี้ เขารักคุณ เขาต้องการคุณ เขาต้องการคุณ มีคุณไว้ในความสัมพันธ์ เขารักใครอีกคนหนึ่งไหมคะ Queen of Pentacles 8 เหรียญ ก็อย่างที่ Mika บอกนะคะ ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เขามีคอมมิตเมนต์กันแล้วอ่ะ เขาไม่สามารถที่จะ เลิกลากันได้ ไม่ว่าจะมีคนใหม่เข้ามายังไง เขาก็ยังคงต้องอยู่ในความสัมพันธ์นี้ ยังคงอยู่ในจุดนี้ ซึ่งเป็นจุดที่เขามั่นคงลงตัวกันไปแล้วเนาะ ยังไงแล้วนะคะ เขาไม่อาจที่จะตัดขาดจากใครคนได้ เขาหลงไหลในตัวคุณ ส่วนอีกคนนึงก็เป็นความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งเหมือนกัน ที่มันมั่นคงไปแล้ว คือสรุปก็คือรักทั้งสองทางนะคะ ยังไม่สามารถที่จะตัดขาดจากใครคนใดคนหนึ่งได้เลย โอเคค่ะ เรามาดูกันว่า คุณจะหลุดพ้นจากความสัมพันธ์แบบนี้ไหมคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนี้ คุณสามารถจะหลุดพ้นไปได้จริงๆไหมนะ The Empress ค่ะ ยังมีหวังเนาะ เหมือนกับว่าต้องรอให้เวลามันพาคุณไปนะ ถ้าให้คุณไปเองในตอนนี้คุณไปไม่ได้ เหมือนรอเวลารอจังหวะ รอโอกาสนะคะ 6 ถ้วย และ The Lover นะคะ คุณจะหลุดพ้นเมื่อมีคนเข้ามา มีคนใหม่เข้ามานะ ในตอนนั้นนะ คุณได้พบกับคนที่ถูกใจ คุณได้พบกับคนที่เขา เข้ามาในความสัมพันธ์เข้ามาอยากดูแลคุณเข้ามาขอโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ คนคนนั้นเขาจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณนะคะ ก็บอกเลยว่าความสัมพันธ์ที่จะได้เจอเหมือนกับเขาเป็นคนที่ถูกใจเขาเป็นคนที่จะดึงคุณขึ้นมาจากความสัมพันธ์นี้นะ แต่ก็บอกเลยก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ใช่ทุกคนจะเจอนะคะ มันเหมือนกับว่ามีพลังงานนี้เกิดขึ้น ในบางคนอาจจะเจอ ในบางคนอาจจะไม่เจอก็เป็นไปได้นะ แต่ก็บอกเลยว่าก็มีโอกาสที่จะหลุดพ้นจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ แต่มันยังไม่ใช่เร็วๆนี้นะคะ ค่ะ ยังไงแล้วนะ Mika ก็ขอให้ชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะ ที่ตกอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ในตอนนี้เนาะ ยังไงแล้ว Mika ก็ขอเอาใจช่วยนะคะ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะ แล้วมาพบกับ Mika ทาโร่ได้ใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ